สวัสดีครับ ผมตะวันฉาย พีเคสัญชัยมวยไทยยิมครับ
พูดถึงความพร้อมครับตะวันฉายที่จะลุยศึกใหญ่ครับ ยี่สิบสอง ธันวาคมครับต้องชายตอนนี้ความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ร่างกายตอนนี้ก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ก็เหลือเวลาอีกเดือนหนึ่งน่าจะคิดว่าน่าจะเต็มร้อยครับ
ช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนที่เราเราเราต้องต้องเลื่อนนะฮะมันมันเกิดอะไรขึ้นกับเราครับ
ครับ ผมป่วยครับ ผมป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ครับ ก็เลยขอเลื่อนรายการไปหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่ามันมีอาการสะดุดซ้อมครับ จริงๆครับ
เราต้องนอนโรงพยาบาลประมาณกี่วันครับ
นอนโรงพยาบาลประมาณสามสิบวันครับ ไม่ไม่ไม่ช่างมันเถอะครับ ไม่เป็นไรครับ
อืมพอหลังพอหลังจากออกมาแล้วก็คือเราเราก็ซ้อม
ออกมาก็ทำพยายามทำฟิตร่างกายให้กลับมาเหมือนเดิมครับ
เราคิดว่าตอนนี้ความกังวลกังวลใจของเราคือเรื่องอะไรครับ
ความกังวลใจตอนนี้ไม่ไม่ได้กังวลอะไรครับ ก็ทำฟิตร่างกายแล้วแก้เกมบนเวทีให้ดีครับ
กับซุปเปอร์บอนนี่เขามีทีเด็ดที่ขาดอยู่ลูกนึงฮะเตะก้านคอ
ใช่ครับ
กังวลไหม
ไม่กังวลครับ ก็ถ้าพี่เตะเขาเตะโดนผมก็หลับแค่นั้นเองครับ เตะไม่โดนก็ของของผมบ้างแล้วกันครับ
เอ่อ
ในรูปแบบของตัวกติกาครับกันมีการปรับเปลี่ยนวิธีการซ้อมยังไงครับเพราะว่าสองสามไฟต์สองไฟต์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไปต่อยคิกบ็อกซิ่งพอได้มาต่อยมวยไทยการซ้อมเป็นไงบ้าง
ก็ basic เราเป็นนักเป็นมวยไทยอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมาก เพราะว่าผมเป็นมวยไทยอยู่แล้ว เป็นอาชีพที่เป็นกติกาที่ผมรักครับ คิดว่าไม่น่ามีปัญหาครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าการต่อยครับเราเปลี่ยนจากช่วงเช้าปกติเราต่อยกัน Fight Night คราวนี้มาต่อย ONE ลุมพินีตอนกลางคืนคิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรในเรื่องของร่างกาย
ผมคิดว่าไม่มีปัญหา ผมเป็นคนชอบต่อยกลางคืนมากกว่า เพราะส่วนมากผมจะต่อยกลางคืน ช่วงเช้าผมขี้เกียจตื่นครับ
ก็มีแฟนๆฝากถามมาเพราะว่าช่วงนี้นี่ต้องบอกว่าเรียกว่าเป็นซุปตาเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเป็นพระเอก เอ็ม วี ตัวนี้ก็จะทะลุเจ็ดล้านเจ็ดล้านวิวแล้วแล้วก็ในเรื่องของการถ่ายรายการแฟนๆก็เป็นห่วงว่ามีการแบ่งเวลาในการซ้อมแล้วก็ไปทำงานใน
ครับครับ อ่าทุกรายการที่ผมถ่ายไว้ผมถ่ายไว้นานแล้ว แล้วเขาจะมาออก คือว่าเวลาผมซ้อมผมซ้อม เวลาผมถ่ายรายการคือจะบอกไว้ก่อนว่า ถ้าถ่ายรายการนี้ถ่ายได้นะ แต่ถ้าเวลาผมซ้อมแล้วผม cancel หมด ครับ คือแบ่งเวลา
แบ่งเวลาชัดเจนเลย
ชัดเจนครับ ซ้อมคือซ้อมครับ ก็มีงานอะไรมาผม cancel หมดครับ หลังต่อยค่อยว่ากันครับ แต่ถ้าเห็นรายการไหนที่ผมออกตอนใกล้จะต่อยนะ ไม่ต้องสงสัยนะครับ ผมไปถ่ายมาเป็นเดือนแล้วครับ
แล้วก็ครับผมอีกหนึ่งสิ่งนะครับจุดเริ่มต้นของตะวันฉายนะครับก็มาจากพี่นนท์พระจันทร์ฉายแล้วก็เป็นครั้งครั้งแรกเลยหรือเปล่ากันที่ได้มีโอกาสต่อยร่วมรายการกับพี่ชายคนนี้
น่าจะครั้งที่สองครับ ครั้งแรกต่อยที่ ONE Championship ที่สิงคโปร์อันนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สองที่ต่อยด้วยกันครับ
ที่ที่ไทยที่วันลุมพินีด้วย
ครับ
ก็มีพี่นนท์นี่ฝากกำชับอะไรเป็นพิเศษนะครับไฟนี้
ก็ก็ติวอยู่ทุกวันติวผมอยู่ทุกวันครับ ก็ระวังอย่าประมาทครับ ไม่ได้อะไรมาก ขออย่าประมาทเดียวครับ
แล้วก็ในส่วนของรูปแบบการต่อยตรงนี้เนี่ยกันส่วนตัวคิดว่าเกมมันจะจบแบบครบยกไหมครับเอาแบบ
เกมว่าจะครบยกไหมเหรอผมว่าห้าสิบห้าสิบพี่
ในในใจเราคิด
นวมเล็กแล้วก็พี่เขาก็หาจังหวะดีเราก็ดักต่อยดีอะไรเงี้ยผมคิดว่าต่างคนต่างพลาดกันได้ ไม่แน่ผมคิดว่าน่าจะจบห้ายกหรือไม่ห้ายกเดาไม่ถูกว่ะไม่รู้เหมือนกันครับเอารอดูบนเวทีแล้วกันครับ
มีข่าวแว่วๆมาว่าถ้าตะวันฉายชนะซุปเปอร์บอนไฟต์นี้ได้เนี่ยอาจจะเป็นนักมวยชายคนที่สองที่ได้ค่าตัวสิบล้านไฟต์ต่อไปตรงนี้ตะวันฉายคิดว่าไงครับ
อืมไม่รู้จะมีวาสนาหรือเปล่าครับไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วถ้าได้ก็ดีครับ
ถ้าเกิดผ่านจากไฟต์นี้ เราคิดว่าไฟต์ต่อไปของเรา เราอยากจะเจอใครครับ
ถ้าผ่านไฟนี้นะครับผมในหัวผมไม่มีใครเลยครับ ผมคิดว่าผมทำไฟนี้ผมสำเร็จก่อนค่อยว่ากัน
และในส่วนเป้าหมายครับแชมป์คิกบ็อกซิ่งตอนนี้ยังเป็น number one ในใจอยู่ไหมครับที่จะ ไปในส่วนตรงนั้น
เอ่อคิกบ็อกซิ่งมันก็ตั้งตั้งแต่ต่อยไฟล่าสุดมามันก็มีดราม่าเนาะน้อยๆนิดนึงเนาะ ไอเรารู้สึกแบบแม่งเอ้ยไม่อยากต่อยแล้วว่ะรู้สึกแบบ เอาอีกสักตั้งวะคนที่ดูถูกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวสักวันหนึ่ง จะทำให้ดูครับ
แสดงว่าเรายังอยากจะต่อยในแบบคิกบ็อกซิ่งอยู่
ครับผมไม่ค่อยสนใจใครที่ว่าผมหรอกผม คิดว่าผมจะทำได้ดีกว่านี้
ถ้าผ่านไฟต์นี้ไปได้คู่ชกคู่ต่อไปอยากชกกับใครเป็นพิเศษ
โอ้ถ้าผ่านไฟนี้ไม่ได้ยังไม่รู้เลยว่าจะโชคใครครับ ก็จะว่าจะ พักผ่อนสักหน่อยครับเพราะว่าต่อยว่าสองสามไฟต์แล้วใช้ร่างกายหนักมากครับ
ถามถึงเรื่องน้ำหนักนิดนึงครับกันตอนนี้ต่อย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ตึงไหมฮะหรือว่าทำประมาณกี่กิโล
อ่าน้ำหนักตึงไหมผมว่าพอดีครับไม่ไม่ไม่ทำเยอะไม่ทำน้อยไปกำลังดีครับ
ประมาณกี่กิโลครับน้องชาย
อืมตอนนี้ซ้อมแล้วเหมือนห้าหกโลครับ ประมาณนี้ครับ
ถือว่ายังเป็นน้ำหนักสบายๆ
สบายสบายเขายังไม่คุมอะไรเลยครับ
แสดงว่าน้ำหนักนี้เราอาจจะได้จะอาจจะยังต่อยได้อีกอีกนานเลย
คิดว่าจะต่อยน้ำหนักนี้ไปตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้ <laughs> เพราะไม่อยากไปใหญ่กว่านี้เพราะ พื้นฐานร่างกายเราได้แค่นี้ครับคิดว่าโตได้แค่นี้แล้วครับ
คือยังไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับน้ำหนักตึงอะไรประมาณนี้เลย
ยังไม่มีครับยังไม่มีครับคิดว่า ถ้าไปขึ้นไปต่อเจ็ดสิบเจ็ดไม่ไหวเขาทุบตายแน่นอนเอาแค่นี้ก็พอแล้วครับ
อันนี้ถามเล่นๆครับเคยมองถึงความท้าทายในรูปแบบอื่นไหมครับ
อย่างเช่นอะไรครับ
อย่างเอ็ม เอ็ม เอ
เอ่อตอนนี้ผมยังไม่เคยคิดไป เอ็ม เอ ครับผมยังโฟกัสแค่คิกบ็อกซิ่งกับมวยไทยครับ คิกบ็อกซิ่งยังเหนื่อยๆเลยยังไป เอ็ม เอ ตายพอดีครับ
ถ้าพูดถึงเราจะถอดบทเรียนจากเมื่อคราวที่แล้วในเรื่องการต่อยคิกบ็อกซิ่ง คิดว่าตัวกันเองต้องเพิ่มอะไรครับ
เอ่อไฟต์แล้วผมประมาทด้วย แล้วก็ใช้อารมณ์เป็นหลัก หวังจะเอาโบนัสไม่ต่อยตามที่ติวไปกับพี่หวังว่าต่อยตามอย่างนี้อย่างนี้นะ ก็เลยทำให้เป็นอีกสไตล์หนึ่ง คิดว่าต้องปรับปรับใหม่ครับ
โอเคครับ ฝากถึงแฟนมวยหน่อยครับผม
ครับก็ฝากถึงแฟนคลับครับใครที่ ว่างใครที่อยากมาเชียร์ก็มาเชียร์ที่สนามฝากมาเชียร์ด้วยนะครับก็ฝากซื้อตั๋วรีบๆซื้อตั๋วครับใครที่ไม่ว่างจริงๆก็ฝากดูทางช่อง เจ็ด เอช ดี ช่อง สามสิบห้า ครับ แล้วก็มาเชียร์กันเยอะๆถ้าใครมาเชียร์นะครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
จับคอตีเข่านะจับคอตีเข่า
ฮัลโหล เออ เออ นนท์ของคุณมานี่เรา